แห้งแงงแห้งงาม เอ้า <laughs> งามตก <laughs> อื้อหืออื้อหืออื้อหือ จ๋า <laughs> จ๋า นั่นแหละเอาหอบเขา เด้เด้เด้ ว้าย ไปไป เออจัง เออเร็วเร็วเร็ว เร็ว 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 โอ้ยเดี๋ยวย้ำมือก็แทง กระปุ้ย หนึ่งสอง ตึม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขึ้นไปข้างลงมาโอ้ยมันนี่ตก โอ้ย โอ้ยน้องเป็ดยอมยอม คนอย่างจังว่าย่านเจ็บไหมเออติดตกเด้อ มันตก ตกเออ โอ้ยบ่อยากเลี้ยวเบิ้งโอ้ยเสียว เสียว เสียวเสียว ไล่กันมา ไล่กันมา พอยไล่จีหลาดิอุ้ยพอยไล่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  พอยไล่ล่ะ ไล่ไล่ ไล่พี่พอยไล่พี่ร้อยไปพี่พอยไล่ล่ะเจ้าดี มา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 พี่พอยมาเลย มามามาเอ้า ไล่ไล่ไล่ไอ้เพชรไล่แล้วพี่เพชรไล่แล้วไอ้เพชรไล่แล้ว เอามายาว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  สวยจังเล ย สวยจังเลย ขอ ย้ายสิค่ะ ไง ดัก โอ้ยีราฟยีราฟ นี่อะไรลูกแมวน้ำ อันนี้เขาเรียกแมวน้ำ น่ะเห็นไหมกระโดด โดด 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 อันนี้อะไร นี่อะไร นกยักษ์
ตา ตาตาตา
โอ้ตาตาอยู่ไหนอะลูก
ตา
โอ้ตา ตา ตาอยู่ไหนตา ตามานี่ตามานี่ ตาเข้ามา ตาอย่าออกไป ตาเอ้ย ตามาตามามันร้อน แดดร้อนตาแดดร้อน จ้าจ้าจ้า เป็นละ โอ้ยง่วงนอน ง่วงนอน ตา ผมจมูก ปาก ผม หน้าผาก คิ้ว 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 ปาก ตา ตา
Beep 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 beep.
เนี่ย ใครมา ใครมา
ตัว
อืม เนี่ยเขาบ่อยากหลับบ่อยากนอนพี่น้องเอ้ย กัดแป้ง <coughs> กัดป้องแป้ง แขวแหลมๆซะ เขากินนี่ยังเขาคือว่าอยากนอนวะ <laughs> โอ้ยโดดลงเลยดิจักว่าถือไขว่าถือเขาเอามาถือ ให้ไหมพี่หลอกหน่อย พี่หลอกพ่อยมาแล้ว ไม่ มาหน่อยมาหน่อยแม่ ให้ยายอันนี้ให้ยายอันนี้ให้ยายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ จ้า
ใจใจ
นี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ โอ้ขอบคุณค่ะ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  ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไหน
ไหน ปิดอุ้ยเก่งจังเลย ปิดให้หมดลูกปิดให้หมดปิดเนี่ยเรื่องยายก่อน เดี๋ยวหล่นแล้วนี่ นี่เราต้องปิดตรงนี้เข้าด้วยมันถึงจะเย็น เออ ดูน้องเพชรน้องเพชรทำ เออ เพชรเร็ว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  ว้า มีคนมามีคนมามีคนมา